ไปดูมาแล้วเดี๋ยวจะเล่าให้ฟังกับเรื่อง Princess Mononoke บอกเลยว่ารู้สึกโชคดีและดีใจมากที่ได้ดูเรื่องในตำนานอีกครั้งบนจอ IMAX งานภาพของเขานะคือที่สุดตั้งแต่ยุค 90 จนถึงตอนนี้ พอเราได้ดูแบบ 4K Remaster เนี่ยรายละเอียดมันคมชัดมากกว่าเดิมมันก็สวยจนขนลุกอะรู้สึกว่าเหมือนป่าในเรื่องมันมีชีวิตจริง ๆ เลย และสิ่งที่เราชอบมากๆเลยนะ เป็นเรื่องของคำสาปและความสัมพันธ์ของมนุษย์กับธรรมชาติ ซึ่งมันยังคงความทรงพลังเหมือนเดิมไม่ว่าจะผ่านมากี่ปีแล้วก็ตาม และเรื่องของตัวละครนะจะไม่มีฝ่ายดีหรือฝ่ายร้ายแบบชัดเจน คือทุกคนอะทำด้วยเหตุผลของตัวเอง และนี่แหละที่เรารู้สึกว่าทำให้เรื่องมันสมจริงและมันน่าคิดมากๆ และอันต่อไปก็น่าจะเป็นเรื่องของเพลงที่รู้สึกว่าเป็นอมตะมากๆ ฟังแล้วรู้สึกถึงความขลังความเศร้า และความยิ่งใหญ่ และสิ่งที่ยังรู้สึกว่าขัดใจเราอยู่นิดหน่อยนะใครที่ไม่ชอบเนื้อเรื่องแนวเชิงสัญลักษณ์เยอะๆเนี่ยอาจจะรู้สึกว่ามันเล่าเรื่องเข้มข้นซับซ้อนลึกเกินไปนิดนึง และอีกอย่างหนึ่งนะจังหวะช่วงแรกๆอาจจะรู้สึกว่าเรื่องมันเล่าไปช้ามากๆ แต่จริงๆนะผู้กำกับเขาต้องการให้เราซึมซับบรรยากาศแบบเต็มๆ และนี่คือครั้งแรกบนจอ IMAX ใหญ่กว่าคมชัดกว่า และยิ่งใหญ่ที่สุดที่เคยมี สรุปแล้ว Princess Mononoke ยกให้เป็นแอนิเมชันที่คลาสสิกตลอดกาลและการที่เราได้ดูอีกครั้งในแบบ 4K Remaster บวก IMAX เนี่ย มันคือการเห็นความยิ่งใหญ่ชัดกว่าเดิมจริงๆ ใครที่รักงานจิบลิหรืออนิเมะสายตำนาน บอกเลยว่าประสบการณ์บนจอ IMAX เนี่ย คือโอกาสที่ไม่ควรพลาดเลยจริงๆ หนังเข้าวันที่ 11 กันยายนนี้อย่าลืมไปดูกันนะคะทุกคน